ครับก็ตอนนี้สตูดิโอคลัสเตอร์นะครับกำลังระบาดหนักนะครับ สตูดิโอครับสถานที่ถ่ายทำอัดรายการทีวีทุกที่เลยนะครับ ก็มีปัญหาเพราะว่า ดาราติดเชื้อกันเยอะนะครับ ผมได้รับการติดต่อจากกันตนามานะครับให้ไปอัดรายการ ชีวิตจริง Night Life นะครับเรื่องจริงผ่านจอ Night Life นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พอดีข่าวของคุณณวัฒน์เพิ่งจะติดโควิดนะครับพอไปอัดรายการมาหลายสถานที่นะครับ ก็มีที่กันตนาด้วยนะครับจากที่ผมดูไทม์ไลน์แล้วนะ ผมก็สอบถามทาง ผู้ติดต่อมานะครับบอกว่า แล้วเนี่ยคุณณวัฒน์ก็เพิ่งอัดไปไม่ใช่เหรอที่กันตนาเขาบอกว่าคนละสตูกันนะครับอ่านะฮะ ทีนี้แล้ว เรามาดูว่าเขาจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับสตูดิโอ เมื่อเกิดปัญหานะครับ คลัสเตอร์สตูดิโอร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็กลัวนะครับนะ หลังจากติดต่อมาไม่กี่วันนะครับก็ลดจำนวนนะครับจากนางฟ้าที่เอาไป ห้าหกคนที่ไปนั่งคุยกันนะครับก็เหลือสองคน นะครับอ่าแล้วก็คุยกันรายละเอียดต่างๆถัดอีกมาไม่กี่วันก็จะลดนางฟ้าเหลืออีกคนหนึ่งทีนี้เอาละครับเป็นเรื่องนะครับผมก็บอกไม่ได้แต่มันไม่สนุกนะครับ ทางรายการก็ก็บอกว่าเขาก็ อยากได้ทั้งหมดแต่นี่มันมีปัญหากฎระเบียบออกมาเคร่งครัดเหลือเกินนะครับ เอาไว้เอาไว้ของวันเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งครับวันสุดท้ายกับวันที่เจ็ดวันอัดรายการเลยนะครับ ก็โอเคนะครับก็โอเคก็เอามาได้สองคนนะครับแต่ นะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรทีมงานที่อยู่ในห้องอัดรายการนะครับตากล้องนะครับหลายๆตัวนะฮะ ต้องไป สวอปนะ นะครับไปกันหมดเลยนะครับตอนที่ผมไปสวอปก็มีเจ้าหน้าที่ของทางกันตนาไปคอย นะครับ ให้ความสะดวกอยู่นะครับแล้วก็ต้องตรวจด้วยนะครับพอตรวจเสร็จปั๊บก็ เข้ามาอัดรายการในวันที่เจ็ดเลยตอนเย็นนะครับตรวจประมาณบ่ายสอง สวอป เป็นอย่างนี้ครับ เรียบร้อย เจ็บไหมลูก
ไม่มันไม่เจ็บแต่มันฉุนน้ำยา
หลับตากลืนน้ำลายนะครับ บอกได้เลย
บัตรประชาชนอยู่กับฝ่ายบัญชีนะ
ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ น้ำตาไหลเลย
ป๊าป๊าน้ำตาไหลคนเดียว น้ำตาซึมซึม หนูหนูเคยแล้วหนูก็เลยแบบแค่แบบอืม
จืดโอ้โหผมแสบแสบจมูกเลย นะครับและเราจะรู้ผลได้ยังไง เราจะรู้ผลจากการที่เราเขียนอีเมลนะฮะเขาจะส่งปุ๊บมาทางอีเมลให้เราทันทีเลยนะครับหลังจากที่เราตรวจนะครับ นี่ก็คือมาตรการในการป้องกันของสตูดิโอต่างๆอย่างเคร่งครัดในตอนนี้เวลาไปถ่ายทำก็ใส่หน้ากากนะครับ พิธีกรก็นั่งกันห่างๆนะครับแล้วก็ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาป้วนเปี้ยนเด็ดขาดเลยนะครับก็จะรัดกุมกันทุกที่นะครับโอ้โห ฟิลิป นางฟ้ามายากลหนาวเลยนะครับตอนนี้ว้าวเจอ สตูดิโอคลัสเตอร์แล้วนะครับตอนนี้ว้าวครับวันนี้ฟิลิปลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับ จัดเลี้ยงอย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากล เย้
ความสนุกสนานของปาร์ตี้ เริ่มต้นที่นางฟ้ามายากลนะคะ